สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดนครพนมค่ะแน่นอนค่ะเมื่อมาถึงจังหวัดนครพนมเราก็ต้องมากราบสักการะองค์พระธาตุพนมซึ่งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวนครพนมนะคะและตามตำนานนั้นพระธาตุพนมสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 8โดยพระมหากัสสปะและพระอรหันต์500 องค์ค่ะวันนี้เราได้มากราบสักการะพระธาตุพนมแล้วเราก็จะพาท่านผู้ชมนั้นเดินทางกันต่อไปค่ะว่าที่จังหวัดนครพนมนั้นมีอะไรดีๆอีกมากทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชมคะจากพระธาตุพนมค่ะซึ่งอยู่ห่างจากตัวจังหวัด52 กิโลเมตรนะคะแล้วเมื่อเราเข้ามาสู่ตัวจังหวัดนครพนมจากนครพนมขึ้นเหนือมาก็จะถึงพระธาตุท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทนซึ่งห่างจากตัวจังหวัด26 กิโลเมตรค่ะวันพรุ่งนี้จะมีงานนมัสการองค์พระธาตุท่าอุเทนค่ะซึ่งมีความหลากหลายมากไม่ใช่แค่เฉพาะการนมัสการพระธาตุท่าอุเทนเท่านั้นแต่ยังมี ความหลากหลายเยอะแยะมากมายทั้งนอกกำแพงวัดแล้วก็ในกำแพงวัดนะคะต้องติดตามให้ได้ค่ะกับรายการชีวิตไม่สิ้นหวังค่ะ พระธาตุท่าอุเทนเป็นโบราณสถานที่สำคัญอยู่ภายในวัดพระธาตุท่าอุเทน ตามประวัติเท่าที่จารึกไว้ที่กำแพงพระธาตุเป็นตัวอักษรไทยน้อยกล่าวว่า สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2454 โดยท่านอาจารย์ศรีทัศน์ ได้ชักชวนพระภิกษุสงฆ์และชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธามาร่วมกันก่อสร้าง ใช้เวลาทั้งสิ้นถึง 6 ปีค่ะ พระธาตุท่าอุเทนมีลักษณะเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนอยู่ในผังสี่เหลี่ยม กล่าวกันว่าจำลองมาจากพระธาตุพนมแต่มีสัดส่วนขององค์ธาตุที่เล็กกว่า และมีความสูงกว่า บริเวณฐานและชั้นเรือนธาตุมีลายปูนปั้นงดงาม และ วัดพระธาตุท่าอุเทนนี้ ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2541 ค่ะ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ชีวิตไม่สิ้นหวังเราอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงค่ะ และนี่คือพิธีกรรมที่1เป็นพิธีกรรมแรกนะคะ ที่เราจะอัญเชิญพระอุปคุตจากลำแม่น้ำโขงขึ้นมา เพื่อที่จะแห่ไปที่วัดพระธาตุนี่ก็คือนมัสการองค์พระธาตุท่าอุเทนค่ะ เป็นพิธีกรรมแรกของเช้าวันนี้ค่ะ
ตัวนี้ก็สืบเนื่องจากสมัยพุทธกาลนะครับ หลังพุทธกาลมา 218 ปีนะครับ พระเจ้าอโศกมหาราชนั้นแบบว่าได้ฟื้นฟูพระศาสนาซึ่งได้เสื่อมโทรมลงไป แล้วก็บูรณะพระธาตุเจดีย์ 84,000 องค์ แต่ก็ ไม่มีใครที่สามารถที่จะปกป้องงานพิธีได้ครับ เนื่องจากว่าสุรสวดีมารนะครับ ซึ่งบำเพ็ญภาวนาพร้อมกับพระพุทธเจ้านั้นพยายามจะทำให้ งานพิธีนั้นไม่สำเร็จนะครับ มีพระอุปคุตรูปเดียวเท่านั้นที่จะปกป้องได้ก็จึงให้พระสงฆ์นั้นได้ สองรูปพระเถรานุเถระซึ่งสำเร็จอภิญญาหกนะครับได้ชำแรกน้ำลงไปอัญเชิญพระอุปคุต ขึ้นมา แล้วก็ทำให้ งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีพญาสุรสวดีมารนั้นจะทำอิทธิฤทธิ์อย่างใดก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้งานนั้นล่มสลายได้ ก็จึงถือเป็นพิธีกรรมตั้งแต่หลังพุทธกาล 218 ปีเป็นต้นมาครับ ชาวอีสานและก็ประเทศไทยนั้นได้เชื่อถือกันมาครับและทำพิธีเชิญอุปคุตตลอดมาครับ
ถ้าภาษาภาคอีสานเขาเรียกว่าบุญพระเวท ถ้าภาคกลางเขาเรียกว่า บุญเทศมหาชาติ ท่านจะถือว่าตั้งแต่เดือน 3ขึ้นมาออกพรรษา ทุกวัด บางทีก็ไม่ทั่วไปนะ ก็จัดงานบุญพระเวทอย่างพระธาตุพนมเนี่ยเพ็ญเดือน 3ท่านจะจัด แต่พระธาตุท่าอุเทน จะจัดเดือน 4งานพระเวทที่เราเห็นท่าน เอาพระอุปคุตไปดำน้ำ แล้วก็พากันมีแห่ผ้าห่มพระธาตุเนี่ยที่เป็นประเพณีที่เราจัดทำมาเนี่ยนะเพื่อ ให้ความร่มเย็นเป็นสุข มาเวียนเทียนพระธาตุ3 รอบแล้วก็มาห่มพระธาตุเริ่มต้นงานเทศพระเวสสันดร วันนี้เป็นวันที่ 19นี่เป็นวันแห่ แล้วก็วัน บูชาแต่ว่าชาวบ้านเขามาเขาเรียกว่าบวงสรวงที่จริงมาบูชาพระธาตุ บางทีเราได้ล่วงเกินท่านเวลา เราเป็นผู้มีเคารพนับถือใช่ไหม เพื่อให้เรามีความสุข ความเจริญบางทีเราอาจจะพลาดพลั้งบางทีเราอาจจะ หลงไปบ้างทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจของเราเราก็จะได้ขอขมาลาโทษท่าน หลังจากนั้นวันสุดท้ายคือวันขึ้น15ค่ำ จะได้มีการฟังธรรมเรื่อง พระเวสสันดรชาดกตั้งแต่ทานกันกล่าวถึงเรื่องการทานมีอะไรบ้างเห็นไหมที่เราเคยฟังนะทานปารมีอุปปารมีปรมัตถปารมี
ตอนนี้เราอยู่กับคุณยายจรรัตนะหัวหน้านางรำอายุ
82 ปีค่ะ
โอ้โห เตรียมอะไรมาคะวันนี้
เตรียมหางนกยูงมาลำถวายพระธาตุท่าอุเทนค่ะ
ค่ะ คุณยายอายุ 82 นี่แสดงว่าเห็นพระธาตุท่าอุเทนมาตั้งแต่เด็กๆ
ค่ะ
ค่ะ คุณยายเคารพสักการะ
เคารพสักการะพระธาตุท่าอุเทนเพราะเป็นพระธาตุที่มีสารีริกธาตุคือกระดูกทรวงอกของพระพุทธเจ้าค่ะ
เรามาติดตามคุณยายอายุ 82 ที่มาด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธองค์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจากเทือลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามสาวลงลอยล่องริมฝั่งโขงยามแล ไหมก็ขาวสาวลาวก็สวยมวยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทย
ท่านผู้ชมคะตอนนี้เราได้มีโอกาสได้มาสวัสดีท่านผู้ว่าราชกา
สวัสดีครับ
ร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะท่านสมชายวิทย์ดำรง
ครับผม ครับ
ค่ะ วันนี้เป็นงานบุญประเพณีเป็นงานที่สืบทอดกันมานานนมัสการองค์พระธาตุค่ะอยากจะขอให้ท่านได้ขยายผลในเรื่องนี้ค่ะท่านผู้ว่า
ครับต้องเรียนนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเดือน 4ซึ่งจะเป็นช่วงนมัสการพระธาตุวันนี้พระธาตุท่าอุเทนซึ่งเป็นหนึ่งในพระธาตุที่สำคัญของจังหวัดนครพนมนะครับเป็นจังหวัดนครพนมมีการบุญเทศกาลไหว้พระธาตุประจำวันเกิดทั้ง7วัน8พระธาตุพระธาตุท่าอุเทนเป็นพระธาตุสำหรับคนที่เกิดประจำวันศุกร์นะครับซึ่งจะแสดงถึงความสุขสว่างรุ่งโรจน์นะครับซึ่งก็ในทุกๆปีก็จะมีการจัดในเรื่องของการนมัสการไหว้พระธาตุท่าอุเทนแล้วก็มีการนำวัฒนธรรมประเพณีของคนในพื้นที่ซึ่งในอำเภอท่าอุเทนนี้ก็จะมีทั้งไทยลาวแล้วก็ไทยย้อนะครับซึ่งก็จะเป็นการนำเอาวัฒนธรรมของชนเผ่าต่างๆเนี่ยมาร่วมแสดงทั้งในเรื่องของการรำการออกหมู่บ้านเป็นซุ้มเป็นตูบวิถีชีวิตของแต่ละตำบลว่าเป็นอย่างไรนะครับซึ่งในส่วนนี้จังหวัดให้การสนับสนุนโดยเน้นในเรื่องของการบูรณาการให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การท่องเที่ยว3ที่สุดของจังหวัดนครพนมก็คือ ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดพระธาตุพนมกับพระธาตุประจำวันเกิด สวยที่สุดสะพานมิตรภาพ3งามที่สุดก็คือทิวทัศน์ริมฝั่งโขงที่พระธาตุท่าอุเทนเนี่ยเป็นหนึ่งในศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือพระธาตุประจำวันเกิดวันศุกร์แล้วก็เป็นจุดที่งามที่สุดก็คืออยู่บริเวณริมฝั่งโขงซึ่งเป็นทิวทัศน์ที่มีความงดงามที่สุดครับ
งานบุญเดือน 4ประเพณีของไทยย้ออำเภอท่าอุเทนเริ่มขึ้นแล้วนะคะงานไหว้พระธาตุท่าอุเทนค่ะเริ่มขึ้นแล้วเรายังอยู่ที่นี่ค่ะอำเภอท่าอุเทนเราจะติดตามกันต่อไปค่ะว่างานบุญเดือน 4ประเพณีของไทยย้ออำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนั้นมีอะไรกันบ้างในวันพรุ่งนี้เราจะมาติดตามบุญผเวทค่ะหรือการแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองนั่นเองบุญผเวทเน้นเรื่องของการให้ทานนะคะมาดูกันค่ะว่าพรุ่งนี้ขบวนแห่พระเวทจะยิ่งใหญ่ตะการตาขนาดไหนและโรงทานของชาวย้อและชนเผ่าต่างๆที่อยู่ในอำเภอท่าอุเทนจะยิ่งใหญ่กันขนาดไหนนะคะน้ำใจและการให้ทานนั้นเป็นเรื่องที่จะทำให้สังคมของเราดำรงอยู่ได้พรุ่งนี้กลับมาติดตามรายการชีวิตไม่สิ้นหวังกันค่ะวันนี้ลานะคะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ